ว่าเลาไปยามหมู่ ยามพ่อเสี่ยวแม่เสี่ยวคือนานมาแท้ ยินแต่ว่าสิไปยามพ่อเสี่ยวแม่เสี่ยว เอ้า มาแล้วติเฒ่า
มาแล้ว
เออ เป็นจั่งใด อั่น ว่าไปยามหมู่เจ้าหั้นแหม
อ๋อ เลา อั่น เลาถีบเมีย
เอ้า คือว่าจั่งซั้น
เลาว่าแลงใดแลงใดก็มีแต่ตำบักหุ่งตำบักหุ่งว่าซั้น เออ เลาว่ามื้อใดเฮ็ดงานเมื่อยเมื่อยก็ตำบักหุ่ง มีแต่ตำบักหุ่งว่าซั้นเลาก็เลยใจร้ายว่ามื้อนั้นน่ะ พัฒนาเมื่อย เลาก็เลยถีบลงชานเรือน
เอ้า แล้วอั่น
ตอนนี้ ตอนนี้ยังบ่ได้ อั่น ยังบ่รู้สึกตัวอยู่
เอ้า แม่เสี่ยวเลาเจ็บหลายแท้บ่
ฮ้วย ได้ยินว่าแข้วหักอยู่เดะ
แข้วหัก
เออ เลาตำ มื้อนี้ตำแต่บักหุ่ง <coughs> เอ้า มื้อนี้ได้หยังกินมื้อนี้
โอ๊ย เจ้า เจ้าอยากกินข้าวแลงกับหยังเฒ่า ข้อยบ่ทันได้เตรียมไว้อยู่
เอ้า
เออ เจ้า เจ้าอยากกินก้อยเนื้อบ่เฒ่า
เอาก้อยเนื้อ
เออ
เออก้อยเนื้อก็ได้ก้อยเนื้อก็ได้
ก้อย ก้อยเนื้อเนาะ
อืม
มื้อนี้เนาะ เออเออ เดี๋ยวไปซื้อเนื้อมาก้อยเรามื้อนี้
ได้ได้
เนาะ
เออ ได้ได้ก้อยเนื้อเนาะมื้อนี้เนาะ
อืมอือ ได้
โอเคแล้วก็ไปอาบน้ำอาบท่าก่อน
เออเออ โลด ตำบักหุ่งมื้อนี้แหม อุ้ย ผัวข้อยข้อยบ่ให้กินตำบักหุ่งจักเทื่อดอก